สวัสดีครับ วันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Nissan March เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับ ใส่เป็นล้อ Cosmis กว้าง 8 นิ้ว off 20 นะครับ เป็นล้อสีไทเทเนียมนะครับ และด้วยยาง Hero R111 195 50 นะครับคันนี้ ข้างหน้าข้างหลังเดิมๆนะครับ แต่ตอนนี้ข้างหลังเนี่ยใส่ล้อเดิมกลับบ้านไปนะครับ ก็เลยทำให้ข้างหลังเนี่ย น่าจะลงมาเกือบนิ้วนะครับ สวยมากๆเลยนะ ล้อสเปคกว้าง8 off 20 นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าล้นขนาดไหนนะครับ แต่ใช้งานได้นะ สามารถโหลดด้วย strut ได้นะครับ โหลดได้อีกเหลือๆนะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบคันเลยนะครับ ผมให้ดูรอบคันเลยแล้วกันนะ ตอนนี้มุมไม่มีแสงนะครับ มันก็จะเข้มๆหน่อย สีล้อมันจะเข้มมากๆนะครับ เด่นมากๆเลยนะ นี่ข้างหลังนะครับ ล้นประมาณนี้นะครับ ไปดูข้างหน้าว่าล้นประมาณไหน ข้างหน้าจะล้นเยอะ นี่นะครับ ข้างหน้านะครับ ความสูงด้านหน้านะครับ ความสูงด้านหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอานิ้วมือผมเนี่ยลองสอดเข้าไปนะครับ ว่าระยะมันเหลือแค่ไหนนะ โอ้โหเหลือเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ ใส่เข้าไป4นิ้วมือกันนะครับ กับอีกประมาณ5นิ้วมือแล้วกันนะครับ ด้านหน้า ยังโหลดได้อีกเยอะมากๆนะ ใส่สปริงโหลดก็ยังได้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลัง ข้างหลังตอนนี้เราบรรทุกล้อเดิมไปแล้วนะครับ มันจะหนักมากๆนะ ข้างหลังตอนนี้4นิ้วมือนะครับ แล้วก็บรรทุกข้างหลังด้วยน่าจะหนัก ตอนนี้4นิ้วมือนะ ปกติผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ5-6นิ้วมือนะครับ เนี่ยผมบรรทุกของไปนะครับ บรรทุกล้อเดิมไป มันเลยหนักนะครับ นี่ทรงด้านหลังนะครับ ข้างหน้า5นิ้วมือนะครับ ข้างหลังประมาณ6นิ้วมือนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูล้อนะ ล้อชุดนี้อยู่ประมาณ 14,000 บาทนะครับ ยางก็อยู่เส้นหนึ่ง 6,000 กว่าบาทนะครับ ชุดหนึ่ง 6,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ เรามาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้ล้อหน้าหลังจะเป็นสเปค 8 นิ้วนะครับ ออฟ 20 นะครับ แต่ล้อเนี่ยออฟเซ็ต ความลึกเนี่ยจะไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวผมให้ดูล้อหน้าก่อนนะครับ จำทรงล้อหน้าไว้นะ นี่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าจะเป็นมิติ ก้านยก2 step นะครับ step ที่1นะครับ ประมาณ 30 องศา step ที่2ดันออกมานะครับ ลึกจากตรงนี้ออกมาตรงนี้ประมาณ2นิ้วน่าจะได้นะ2นิ้วน่าจะได้นะครับ ก้านค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ก้านตรงนะ ก้านจะตรงนะ ตรงมากๆเลยนะ จำ step ล้อหน้าไว้นะครับ นี่คือก้านตรง ตัวนี้จะมีฝากลางให้เลยนะครับ คันนี้มีเดือยข้างในนะ เป็นดุมข้างในยื่นออกมานะ เราก็สามารถใส่ได้นะครับ รัดด้วยยาง Hero R111 นะครับ เป็น 195/50 ดอกยางก็ racing นะครับ เป็นลายปลาหมึกเหมือนที่เขาเรียกกันนะครับ ลายปลาหมึก จำ step ล้อหน้านะครับ ออฟเซ็ตแบบนี้จำไว้นะครับจำไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู step off หลัง ตัวนี้ขอบ15 กว้าง8 off 20 นะครับผม ล้นประมาณนี้ ล้นประมาณนี้ ข้างหน้านะ ไปดูล้อหลังกันนะครับ มาต่อที่ตัวล้อหลังนะครับ ล้อหลังตัวนี้ก็เป็นกว้าง 8 เหมือนกัน off 20 เท่ากันนะครับ แต่ step ก้านมันจะยกกว่า แล้วก็ตัว off มันจะลึก 4 นิ้วนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ล้นออกมาตรงนี้4 นิ้วมือ 4 นิ้วไม้บรรทัดเลยนะครับ ก้านมันเลยทำให้ต้องมีมิติที่ค่อนข้างยกกว่าตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นก้านตรง ตัวนี้จะยกกว่านิดนึงนะ เห็นนะ ยกกว่านิดนึงนะครับ แต่ตรง off เนี่ย โหดมากบอกเลยว่า4 นิ้วอ่ะ ต้องมี4 นิ้วอ่ะ สีจะเป็นสีไทเทเนียมนะครับ สไลด์ตั้งแต่สีเหลืองเลยนะครับ ออกมาเรื่อยๆจนเป็นสีชมพูนะครับ ชมพูออกมาน้ำเงินเข้มนะครับ ข้างนอก มีโลโก้นะครับ เป็นรุ่น XT005R นะครับ Cosmic Racing นะครับ ตรง ขอบก้านจะเป็น CNC ไดสีนะครับผม สวยมากๆนะ มีฝากลางเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ยางก็ดึงประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวตัว Nissan March นะครับตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันนะครับ ใครที่มองหาล้อกว้าง 8 นิ้วออฟ20 สเปคก็ล้นประมาณนี้ครับ ไม่ว่าจะล้อรุ่นอะไรก็ตามก็ล้นเท่านี้ครับ ไม่มากไปกว่านี้แล้ว ใช้งานได้ปกตินะครับ โหลดสปริงก็ยังใช้ได้นะครับ ระยะซุ้มมันใหญ่นะครับ ตัว Nissan March จะแต่งยังไงก็จัดได้เลยนะครับ เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวล้อนี้ผมเคยมีรีวิวพวก Vios Nissan Note Mazda 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองย้อนไปดูนะครับ สวัสดีครับ